สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถนะคะ วันนี้ก็เกี่ยวข้าวนะคะ ข้าวนาปังนะคะ รอแดงจนกรอบนะคะ พี่น้อง ผู้เฒ่าเฮ็ดนาเนาะพี่น้อง แดงจนกรอบ มาเบิ่งงามเด้ ก็คือว่ายังบ่พอเกี่ยว ยังเขียวอยู่พี่น้อง มาบัดนี้แดงจนกรอบพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามรับชมนะคะ วันนี้เราก็มาเกี่ยวข้าว นี่ เพิ่นว่าเป็นข้าวนาปังนะคะ เจ้าก่อนเป็นข้าวรีโอนะคะ ข้าวเจ้ารีโอ นี่ ขอบคุณที่ใช้บริการนพรถไถนะคะ ถ้าไม่มีพวกป้าๆ ก็คงไม่มีวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่กดเข้ามารับชมแล้วก็ใช้บริการนพรถไถนะคะ นี่ เป็นข้าวพันธุ์นาแซงพี่น้องค่ะ เกี่ยวริมเสร็จแล้วก็ นั่งซะเมื่อยพี่น้องข่อย รถเกี่ยวเราซื้อมาในราคา 390,000 นะคะ 390,000 รวมพ่วง รวมค่าส่งเป็น 420,000 นะคะ นี่ DC 95 แล้วนี่ก็เจ้าที่สามนะคะพี่น้อง เจ้าที่สามบ่ละไร่สองไร่แล้วนี่ก็สิไปต่ออีกเจ้าหนึ่งนะคะพี่น้อง สองไร่นะเพิ่นว่า โอ้โห ไม่เลือกงานไม่อยากจนนะคะพี่น้อง เอิ้นใช้บริการได้ 1 ไร่ 2 ไร่ไปเบิด นี่ เราไปหมดนะคะ เราไม่เลือกงานนะคะ ว่าแต่เรียกใช้บริการได้ โอ้โห ร้อนมากนะคะวันนี้
ห้างนั้นอร่อยเลย มันห้างนั้นไปอันไหน มันบ่มีพวงนี้ มันเจ็บอยู่ตรงไหน มันห้างนะ มันเป็นรถกินเลย มันบ่มีเครื่องขอ มันบ่มีเครื่องขอ มันเข้าเบิด
ไปจิก